สวัสดีเจ้า วันนี้ไอ้ก็ได้มาสอนก๋านใจ๊ไหมขัดฟันนะเจ้า มาดูกั๋นเลยเจ้า ไหมตั๋วแรกก็จะเป๋นไหมตั๋วนี้นะเจ้า ไหมตั๋วตี้สองก็จะเป๋นแบบด้ามจับนะเจ้า ไหมตั๋วตี้สามก็จะเป๋นแบบซุปเปอร์ฟอร์สนะเจ้า เป๋นตั๋วนี้นะเจ้า อันดับแรกเลยเนาะ ไอ้มาสอนง่ายๆ เลยเจ้า ไหมตั๋วแรกตี้ใจ๊นะเจ้า ก็เป๋นไหมตั๋วนี้เนาะ อันเนี้ยเวลาใจ๊นะเจ้า ก็จะหมุนใจ๊นิ้วจี้นะเจ้า หมุนสองอันนี้เข้าหากั๋น ประมาณนี้นะเจ้า แล้วก็ตั๋วตี้ทำความสะอาดก็คือใจ๊หัวแม่มือเป๋นตั๋วกดอี้นะเจ้า มาดูกั๋นเลยเจ้า เจ้า อันนี้นะเจ้า เวลาใจ๊ก็คือใจ๊กดเข้าไปในช่องว่างนี่นะเจ้า แล้วก็โอบ ถู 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 แล้วก็ดึง โอบ ถู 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 ซ้ายขวานะเจ้า แล้วก็ดึงออกนะเจ้า ตั๋วนี้ ตั๋วตี้สองก็คือเป๋นด้ามจับ อันนี้ก็ใจ๊ง่ายแหมหน่อยนึ่งเจ้า ก็คือเอาซุกเข้าไปเลยเจ้า แล้วก็ถู ถู ถู แล้วก็ดึง ถู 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 ซุกเข้าไป ถู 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 ก็ดึงออกนะเจ้า อันนี้เป๋นตั๋วตี้สอง ตั๋วตี้สาม อันนี้ก็คือใจ๊กับจัดฟัน หรือว่าสะพานฟันนะเจ้า อันนี้นะเจ้า ตั๋วตี้สามก็จะเป๋นตั๋วนี้ ก็คือสอดเข้าไปบริเวณตี้มีช่องว่างนะเจ้า ตี้เป๋นช่องว่างเนาะ สอดเข้าไป แล้วก็หื้อขนปุยๆ เนี่ยเจ้า อยู่ตรงก๋างนะเจ้า แล้วก็ขัดเหมือนกั๋นเจ้า ขัด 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 ซ้ายขวานะเจ้า กด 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 ซ้ายขวา แล้วก็ดึงออกนะเจ้า ช่องว่างก็ดึงออกอี้เลยนะเจ้า นี่ก็เป๋นก๋านสอนแบบง่ายๆ นะเจ้า ก๋านใจ๊ไหมขัดฟันตี้ถูกวิธีนะเจ้า จะใดก็พบปะกั๋นคลิปหน้านะเจ้า สวัสดีเจ้า